เรียบร้อย อ่ะ เซ็นตรงนี้แล้วกลับบ้านได้
เฮ้ยโว้กลับคนเว้ย
อ่ะเซ็น โอ้โหยไม่ต้องแย่งกันยังไงก็จัดให้ทุกคนละค่ะ
เห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อว่าเจ๊นี่ก็ใจดีใครมาก็จัดให้ใครมาจัดให้ก็จัดให้ทุกคนแหละมีแต่ฉันคนเดียวที่เจ๊เขาไม่จัด
<laughs> กูก็คงไม่จัดให้มึงหรอกมึงดูสารรูปมึงซะก่อนให้โก
อืมเจ๊หน้าตาดีตายแล้วนี่พูดก็พูดนะถ้าโลกนี้มีเจ๊เป็นผู้หญิงคนเดียวนะ ฉันยอมแก้ผ้าแล้วคว่ำหน้ากับดินดีกว่า
มึงพูดแล้วมึงคิดมากไอ้โก
ทำไม
ฮะมึงหล่อนักเหรอมึงคิดว่ามึงเป็นใครมึงเป็นก๊อตจักรพันธ์ยังไง กูก็เหมือนกันทั้งโลกทั้งใบเหลือมึงผู้ชายคนเดียวนะไอ้โก
ทำไม
กูก็ไม่มียอมมีผัวแม่มาหรอกกูจะยอมแก้ผ้าวิ่งไปสารงานกับรถเมล์มันกว่าอีก
โอ้ยแล้วเจ๊ไม่กลัวด้ามเกียร์เหรอจ๊ะ
สิ่งนั้นแหละที่กูกำลังรอคอย
โอ้โหเจ๊ด้ามเกียร์
กูเพื่อนเล่นมึงเหรอ
โอ้
ไอ้โก พ่อแม่ ถามว่าพ่อแม่อะ
พ่อชื่อยอดแม่ชื่อยอย
กูไม่ได้ถามชื่อพ่อชื่อแม่มึงกูถามว่าพ่อแม่มึงรู้ไหมว่ามึงมาทำหนังโป๊เนี่ย
โอ้เจ๊แม่งสอบสวนกวนตีนว่ะ
มึงว่าใครโก
โอ้ยผมถามว่าเจ๊ทำไมไม่นุ่งเกงยีน
มึงเห็นไหมว่าตัวกูอ้วนแค่ไหนอะ
โอ้ใส่ไม่ได้เหรอ
อ๋อ
เจ๊ทำไมไม่เอาสองตัวเย็บติดกันน่ะ
สามตัวยังเอาไม่อยู่เลยกูอะ
โอ้โห
ฮะ มึงจะหยุดพูดไหมเดี๋ยวแม่งอยู่ยาวไอ้สัสเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงเก๋าเหรอไอ้โกมึงหุบปากเลย ฮะมึงก็เหมือนกันน่ะฮะมึงรู้ไหมว่าทำหนังโป๊เนี่ยมันผิดอารยธรรมผิดกฎหมายมึงทำไมไม่ใฝ่หาธรรมะมึงเป็นกระเทยทำไมเป็นลูกผู้ชายอยู่ดีๆเสียดายหน้าตาผิวพรรณก็ดีอีหาลากไส้อยากเป็นกระเทยอีกระเทยหัวโปกกะโหลกไฟและไอ้นมอารมณ์เกินหญิงฮะกูอยากเห็นหน้าพ่อหน้าแม่มึงเหลือเกินไอ้ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอนพ่อแม่ให้เรียนดีก็จะมาเป็นกระเทยเป็นช่างแต่งหน้ามั่งแหละทำนู่นทำนี่มั่งแหละทำไมมึงชอบนักเหรอชอบให้ผู้ชายระเบิดถังขี้ว่างั้นฮะทำไมมึงเป็นกระเทยนี่มึงรับขันห้ามาใช่ไหม
โอ้ยไม่ใช่
เจ๊กระเทยไม่ใช่ร่างทรง
กู พูดนี่ยังจะเถียงมาตบฟังเลยเวลาผู้ใหญ่ก็พูดหัดฟังมั่งนี่มึงอย่าบอกให้มึงฟังนะแล้วมึงไปกินยาคุมเนี่ยมึงกินได้ทำไมนมใหญ่เนี่ยเดี๋ยวเวลามึงอายุยี่สิบบวชพระเนี่ยพระอะไรนมใหญ่ขนาดนี้มึงบ้าหรือเปล่าฮะไม่มีความคิดกูเลยอยากเห็นหน้าพ่อหน้าแม่เสียดายมึงเกิดมาอืมเสียชาติเกิดอีต้น
โอ้ยเป็นแล้วตุ๊ดอ่ะ โอ้
เดี๋ยว
มีอะไร
เซ็นตรงนี้ก่อน
แค่นี้แหละ
ขอบคุณค่ะ